ในมุมมองของดร.นิเวศก็ ท่านก็มองแบบนี้ค่ะว่าในส่วนของ SCBX เนี่ยคือเขายอมรับเลยนะดร.บอกว่า SCB เนี่ยเอาเป็นว่าการปรับโครงสร้างธุรกิจครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าออกมาแล้วเป็นเบอร์ใหญ่ถือเป็นปรากฏการณ์ที่มันจะเขย่าวงการของแบงก์พาณิชย์เราต้องเข้าใจก่อนว่าพวกแบงก์ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น old economy ใช่ไหมคะและพวกธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆจะเข้ามา disrupt และ ดร.เนี่ยท่านก็รอคอยเหมือนกันนะคะท่านก็เฝ้าดูแหละว่าแบงก์เนี่ยจะดีดจากการแบบโดน disrupt แบบไหนอย่างไรซึ่ง SCB การที่เขาออกมาแล้วปรับโครงสร้างทุกอย่างแล้วไปเป็นก้าวขึ้นสู่ SCBX เนี่ยท่านก็บอกว่าอันนี้ very good นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของธุรกิจเนี่ยถือว่าเป็นการที่จะออกมาแล้วการก้าวของ SCBX เนี่ยเป็นก้าวเขาเรียกว่าก้าวแรกนะเป็นเบอร์ใหญ่ที่ก้าวแรกและออกตัวแรงว่าอย่างนั้นค่ะการออกตัวแรงครั้งนี้อันเนี้ยมันจะเป็นการเขย่าวงการของแบงค์ที่จะต้องมีการทำตามถามว่า SCBX เนี่ย จะมีการเติบโตมากน้อยแค่ไหนอย่างไรดีกว่านะคะแน่นอนว่าในช่วงแรกๆต้องยอมรับนะคะในส่วนของธุรกิจเนี่ย การที่เขาจะไปลงทุนโดยเฉพาะพวกฟินเทคทั้งหลายเนี่ย ปีแรกๆทุกท่านคะปีแรกๆแล้วไม่รู้กี่ปีนะคะมันจะเป็นการทุ่มเงินลงไปก่อนนะทุ่มเงินลงไปแล้วก็ยังไม่ได้รับรู้ผลกำไรยังไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นบวกที่จะสะท้อนกลับมาหรอกมันเป็นการใส่เงินลงไปใส่เงินลงไปแต่ด้วยความที่ SCBX เนี่ย SCB เขามีกำไรค่อนข้างเยอะและที่สำคัญคือเขาไปผนึกกับ CP นะคะใน เขาเรียกว่าเบอร์ใหญ่นะเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่มาผนึกกำลังกันแล้วมาใส่เงินกันเพื่อที่จะไปลงทุนเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่ช่วงแรกๆนะจะไปลงทุนฟินเทคทั้งหลายเนี่ยไม่เป็นปัญหาไม่เป็นประเด็นอย่างแน่นอนเพราะเรื่องเงินก็ไม่เป็นประเด็นอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะลงทุนพร้อมที่จะเดินเกมกันไปข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ดร.ท่านจับตาดูนั่นก็คือ SCB เนี่ย การปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะเห็นผลเข้ามาจริงจังนะจะสะท้อนผลบวกจะรับรู้จะถึงจุดคุ้มทุนเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไร นะอันเนี้ยท่านก็มองว่าไอ้ที่วางแผนไปเนี่ยจะทำได้ตามนั้นหรือเปล่าด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ท่านจับตาดูอยู่นะคะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วการที่ old economy นะพวกแบงก์ในบ้านเราเนี่ยการที่จะขยับไปเป็นอะไรที่มันไฮเทคหน่อยๆเนี่ยมันจะต้องอาศัยทีมนะทีมที่ค่อนข้างที่จะสมัยใหม่ว่าอย่างนั้นเลยค่ะทีมที่สมัยใหม่นะคะการเป็น tech company เนี่ยนะคะแล้วก็การที่ได้นอกจากทีมที่สมัยใหม่ทีมที่พร้อมจะปรับตัวดีแล้วเนี่ย พวกธุรกิจสตาร์ทอัพที่จะเข้ามาหรือว่าการที่จะไปซื้อทั้งหลายเนี่ย ธุรกิจตรงนั้นก็ต้องเติบโตไปด้วยนะคะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ท่านจับตาดูนะคะแล้วก็ SCB เนี่ยถามว่ามีความได้เปรียบอะไรบ้างอย่างที่จิมบอกไปแหละว่าการประกาศตุ้มออกมาเป็นเจ้าแรกเนี่ยอันเนี้ย เป็นข้อได้เปรียบของเขาละและอันที่สองคือการที่ไปผนึกกับเบอร์ใหญ่ๆ CP อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเป็นข้อได้เปรียบของเขาอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องก้าวข้าม อันนี้ย้ำมากๆเลยนั่นก็คือในส่วนของทีมนะคะทีม ที่จะก้าวข้ามผ่านความเป็น old economy นะเพราะว่าอย่าลืมว่าแบงก์ประเทศไทย เนี่ย เติบโตมาพร้อมกับบุคลากรที่ค่อนข้างทรงเกียรตินะคะบุคลากรที่ เรียกได้ว่า ทรงภูมิทรงเกียรติและมีอายุนะคะการที่เขาจะก้าวข้ามนะคะก้าวข้ามเพื่อไปสู่การเติบโตแห่งเทคโนโลยีอาจจะใช้เวลาหรือไม่อย่างไรนะอันเนี้ยถ้าเมื่อไหร่ที่ฟอร์มทีมตรงเนี้ยให้มันได้โอเคจึงหนึบแล้วเนี่ยแน่นอนการเติบโตจะไปในทิศทางที่ดีแล้วจะเห็นผลเห็นภาพชัดใน SCB นะคะ และในส่วนของ SCBX นั้นนะคะเขาก็มองว่าถามดร.นะคะว่าแล้วมีโอกาสที่บริษัทใหญ่ๆบริษัทอื่นๆบริษัทจดทะเบียนต่างๆจะไปร่วมมือกับ SCB มีไปผนึกกำลังอีกไหม อาจารย์เขาก็บอกว่าแน่นอน มันต้องมีเพราะอะไรแม้แต่แบงก์เองพอเห็น SCBX ออกมาแบบนี้เป็นไงคะ ไม่ได้ละไม่ได้จะอยู่แบบเดิมไม่ได้ละไม่งั้นตายนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวนะถามว่าจะไปจอยกันไหมเนี่ยก็อันนั้นคือแต่ละแบงก์เนี่ยเขาจะมีความมีธุรกิจนะคะอย่างสมมุติ KBank เองเนี่ยเขาก็มีธุรกิจของเขาเองนะธุรกิจที่เหมือนกับ SCB อยู่แล้วดังนั้นเขาไปขยายเองนะมีการเติบโตของเขาเองอ่ะมันได้กว่านะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านก็มองดูแต่ที่แน่ๆคือมันมีโอกาสที่ทุกบริษัทเนี่ย จะต้อง เป็นเกมของการผนึกกำลังกันมากขึ้นแล้วล่ะนะคะภาพของการอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วตายไปเนี่ยไม่ได้ละนะคะเขาก็ต้องมีการดีดตัวอ่ะไปกันต่อในส่วนของพี่โจลูกอีสานมองยังไงแน่นอนพี่โจบอกว่าเนี่ย นี่มันเป็น SCBX อ่ะที่ออกมาแบบนี้มันเป็นเทคนิคหรือว่าเทคนิคนะคะหรือว่าวิธีที่แค่มันก็คือเป็นเรื่องของ holding company นั่นแหละนะครับเพราะว่าการที่มาเป็น holding company ไม่ใช่เป็นแบงค์เนี่ยมันมีความคล่องตัวมากขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นแบงค์เนี่ยนะคะถ้าเป็นแบงค์มันก็จะมีภายใต้กฎเกณฑ์ทุกอย่างนะของแบงค์ชาติของอะไรต่างๆเนี่ยมันครอบอยู่นะคะพอมาเป็น holding company ธุรกิจต่างๆมันจะแบบเหยียดแขนเหยียดขาตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็มีการสร้างการเติบโตมากขึ้นซึ่งเอาจริงๆแล้วในตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยบริษัทที่เป็น holding company เนี่ยก็จะมีพวกพฤกษานะพฤกษา Real Estate ทั้งหลาย PSH นะ ทิพยกรุ๊ป Holding นะคะอันนี้เราก็จะเห็นการเป็น holding ของแต่ละบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมากขึ้นนั่นเองค่ะแต่ถามว่าเอาละนะเกมต่อจากนี้พี่โจก็ยังคงมองเหมือนเช่นเดียวกับอาจารย์ดร.นิเวศนะคะนั่นก็คือ เขาจะทำได้ตามที่ วางเป้าไว้หรือไม่นะคะการเติบโตจากนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรจะสามารถทำตามแผนของตัวเองได้ไหมการที่วางเป้า Market Cap เนี่ยเติบโตเป็นระดับแบบเยอะๆหลายเท่าตัวเนี่ยจะทำได้ตามนั้นหรือไม่ถ้าทำได้ นั่นหมายความว่า SCBX ยังมีโอกาสเติบโตได้ไปอีกเยอะนี่เป็นการปลดล็อกในทุกๆเรื่องเลยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่รายใหญ่ทั้งหลายนะในการมองพี่โจแถมท้ายแบบนี้ค่ะว่าเอาละนะคะตอนนี้ก็ต้องดูแบงก์ใหญ่ๆอื่นๆว่าจะมีการขยับมาทำแบบนี้ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอย่างที่คุณแสบบอกนะในส่วนของ KBank เขาก็เป็น KBank X แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง X มีชื่ออื่นอีกไหมนะคะเดี๋ยว BBL ออก BBL X อีกโอ้ปวดหัวนะคะเอาละนะ KBank ก็จะต้องเห็นแหละเพราะว่า KBank อ่ะก่อนหน้านี้เขามีการปรับแล้วก็มีการขยับมีการมีธุรกิจสตาร์ทอัพอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกท่านค่ะนะในส่วนของ BBL เองถ้าท่านฟังสัมมนาของทันหุ้นเนี่ยท่านก็จะทราบดีว่า BBL เนี่ย คือถึงแม้ว่ามันจะมีความอึดอัดตุ้มเตี้ยมนะคะแต่เขามีเงิน ทุกท่านค่ะมีเงินนะคะดังนั้นเนี่ยการมีเงินยังไงคะ การขยับของเขายังไงซื้อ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 ปุ้ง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 ออกมา ก็ประกาศตุ้มออกมาก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเรานั่งเกาะติดขอบจอนะคะแล้วก็มาดูว่าแต่ละแบงค์เขามีเกมอะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามให้ดีค่ะ